อ่ะ House Head นะครับไปครับโอ้พี่กล้วยแล้วครับโอ้ยพี่กล้วยโอ้ยอะไรครับนี่ โอ้ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันอังคารแบบนี้ครับน้องๆครับโอ้โหนะฮะด้านหลังเรานะครับตอนนี้นะครับ Trevor OC นะครับก็เรียกได้ว่านะครับมากันครบแล้วนะครับสำหรับตัวที่พี่สมบอยได้เคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยนะครับโอ้โหนะฮะจากคลิปล่าสุดเนี่ยนะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับได้คอมเมนต์มาบอกนะครับว่าอยากให้พี่สมบอยนะครับลองเอาตัวใหม่มารวมร่างกันดูนะครับโอ้โหนะฮะพี่สมบอยก็ดูแล้วน่าสนใจดีนะครับเพราะว่ายังไม่เคยได้ลองรวมร่างกันเลยนะฮะสำหรับเจ้าตัวใหม่พวกนี้นะครับอ่ะนะครับทั้งนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูการรวมร่างของเหล่าตัว Trevor OC กันดีกว่านะครับว่าจะมีตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับตามไปดูกันเลยอ่ะนะครับเดี๋ยวเริ่มแรกนะครับเริ่มจากพี่กล้วย Banana Eater ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าพี่กล้วยนะครับรวมกับใครแล้วจะออกมาดูน่าสนใจบ้างนะครับโอ้โห นี่ถ้ารวมกับ cartoon mouse แล้วเนี่ยนะฮะเหมือน cartoon mouse เนี่ยจะไปอยู่ด้านล่างนะฮะแบบที่เห็นแบบในเงาแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเป็นเวอร์ชั่นเมาส์แบบนี้ก่อนนะฮะโอ้โหนี่นะครับเหมือนพ่อจูงลูกมาทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะโอ้โหนะ cartoon mouse ก็ไปอยู่ด้านใต้พี่กล้วยแบบนี้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวลองใส่เวอร์ชั่น Mouse Killer เข้าไปด้วยเลยนะฮะ โอ้โห นี่ครับคราวนี้นะครับกลายเป็นมีลูก2คนเลยนะครับพี่กล้วยเรานะฮะแหมนะฮะ Banana Eater เรานะครับออกลูกเป็นหนูนั่นเองนะครับอ่ะถ้าใส่พี่ฮัชเข้าไปอีกคนนึงเป็นไงครับพี่ฮัชครับ อ้าวพี่ฮัชหายไปไหนครับอ้าวโอ้นี่ฮะ ไปเกาะอยู่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับพี่ฮัชเรานะครับ อ่ะคนสุดท้ายก็เป็น Imposter ครับ Imposter มารวมกับพี่กล้วยแล้วจะเป็นไงครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย นี่ฮะหนามแหลมตรงเลยทีเดียวนะครับรอบนี้นะครับโอ้โหนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเป็นการถ่ายรูปหมู่เลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวถ้าลองเพิ่ม House Head เข้าไปด้วยเป็นไงครับ House Head อ้าวนี่ครับโอ้โหกลายเป็นมีหลายมือเลยทีเดียวนะครับพี่กล้วยเรานะฮะโอ้แล้วหัว House Head ก็ไปตีลังกาอยู่ด้านบนแบบนั้นนะครับแล้วก็ขยับได้ด้วยนะฮะ อ่ะนะครับแถมLiving Building ไปอีกหนึ่งเลยแล้วกันนะฮะไหนๆก็รวมกันแล้วนะครับ โอ้นี่ครับก็จะคล้ายๆเดิมครับแต่เปลี่ยนรูปลักษณะหัวนะครับเป็นหัวตึกแบบนี้นั่นเองนะครับผม เมื่อกี้นะครับพี่กล้วยนะครับลองเป็นร่างหลักไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับลองให้การ์ตูนเมาส์นะครับเป็นร่างหลักดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเริ่มที่พี่กล้วยก่อนเลยครับอ้าวโอ้โหนะครับ พี่กล้วยเรานะครับเมื่อกี้ยืนอยู่ดีๆนะครับกลายเป็นนี่เลยฮะโอ้โหหนูขี่กล้วยนะฮะ นี่ครับเหมือน banana boat เลยทีเดียวนะครับ โอ้โหแล้วทำไมลิ้นตรงซะขนาดนี้ครับพี่กล้วยครับโดนแล้วเจ็บไหมครับเนี่ย โอ้นี่ฮะทะลุลำตัวพี่สมบอยมาเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะเพิ่ม Mouse Killer เข้าไปอีกหนึ่งครับ โอ้โห นี่ครับกลายเป็น cartoon mouse เวอร์ชั่น4ตากันเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหแล้วมีหนวดงอกออกมาที่ตรงไหล่แบบนี้ด้วยนะครับ อ่ะแน่นอนครับตามด้วยคุณฮัชนะครับอ่ะคุณฮัชนะครับรอบที่แล้วนะครับไปโผล่เป็นตัวนิดเดียวนะครับรอบนี้นะครับไปไหนแล้วครับเนี่ยคุณฮัชโอ้โหนี่ครับอยู่นี่ครับ ด้านใต้นี่นะฮะ โอ้โห ไปแอบอยู่ด้านใต้นะครับพี่ฮัทเรานะครับ โอ้ไปรวมกับคนอื่นแล้วตัวเล็กทุกทีเลยนะครับคุณฮัชเราเนี่ยนะฮะ ต่อไปครับเป็น Imposter นะครับอ่ะตามเข้ามาครับ Imposter ครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้นี่กลายเป็นหนูหัวอะไรไปแล้วครับเนี่ยหัวมีก้อนๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีหนามตรงยื่นออกมาแบบนี้นะครับ3ด้านแล้วครับตอนนี้นะครับด้านหน้าของพี่กล้วยนะครับด้านข้างของ Imposter นั่นเองนะครับ อ่ะต่อกันด้วยHouse Head ครับ House Head โอ้ House Head รวมกับ Cartoon Mouse ไม่ได้นะครับนี่ครับจะกลายเป็นขึ้นมาอยู่ข้างบนแทนนะครับเช่นกันกับ Living Building นะครับรวมกับ Cartoon Mouse ไม่ได้นั่นเองนะครับอ่ะนี่ครับเป็นรูปภาพครอบครัว Trevor OC รูปที่2นะครับก็ดูพร้อมเพรียงกันดีนะครับสำหรับเวอร์ชันนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวรอบนี้นะครับให้ทางด้าน Mouse Killer นะครับเป็นร่างหลักบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเริ่มจากพี่กล้วยนะครับโอ้โหนะฮะดูแล้วคงไม่ต่างจาก Cartoon Mouse นะครับนะฮะ ไปเร็วเลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ โอ้โหตามกันมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย House Head นะครับ นี่ครับโอ้ก็คือแทบจะไม่ต่างกับเมื่อกี้เลยนะฮะเพราะว่าตัวเบสนะครับมีลักษณะโครงสร้างเหมือนกันนะครับ ต่อไปนะครับลองให้คุณฮัชนะครับเป็นร่างหลักดูบ้างนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ นะครับเริ่มแล้วนะฮะอ่ะไปครับพี่กล้วยแล้วครับเฮ้ยโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ ยังไงครับ โอ้โหแล้ว มันมีชิ้นส่วนแบบนี้งอกออกมาได้ไงครับเนี่ยโอ้คุณฮัชเราเนี่ยนะครับ โอ้โหถ้าไปรวมกับคนอื่นนี่จะกลายเป็นตัวเล็กนะครับแต่มันรวมกับพี่กล้วยแล้วพี่กล้วยแล้วหัวทิ่มแบบนี้ไปแล้วนะฮะโอ้ยอ่ะเดี๋ยวดูกับ Cartoon Mouse บ้างครับ อ่ะยังไงครับ Cartoon Mouse นะครับโอ้ก็ไปยืนอยู่ด้านหน้านะครับคล้ายๆเวลาไปรวมกับพี่กล้วยนะฮะ ต่อไปครับ Mouse Killer น่าจะไม่ต่างกันนะครับ อ่ะนี่ครับก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะ และ Imposter แล้วครับถ้าตามเข้าไปจะเป็นยังไง โอ้นี่ครับ มีหนามแหลมยื่นมาที่ด้านข้างนะครับแล้วส่วนที่เป็นส่วนยื่นของ Imposter นะครับโอ้โหยื่นออกมาแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ เหมือนกับว่าพี่ฮัชเรานะครับมีคอแบบใหม่เลยทีเดียวนะฮะ อ่ะสุดท้ายครับบรรดาเหล่าแมงมุมทั้งหลายนะครับ มารวมกันแล้วครับ อ้าวแล้วทำไมตีลังกาแบบนั้นล่ะครับโอ้ตะแคงซะแบบนั้นไปเลยนะครับ นี่ฮะโอ้โหสำหรับรูปครอบครัวนะครับรูปที่3นะครับของแก๊ง Trevor OC นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหโดยใช้พี่ฮัชนะครับเป็นร่างหลักนะครับ ต่อไปนะครับลองให้ Imposter นะครับเป็นร่างหลักบ้างนะครับว่ารวมกับคนอื่นแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มที่พี่กล้วยครับ โอ้นี่ครับคล้ายๆกับให้ Cartoon Mouse เป็นร่างหลักนะครับพี่กล้วยเราจะกลายเป็น4ขาแบบนี้นะครับแล้วก็ลงไปคานแบบนี้นะฮะอ่ะตามไปเลยครับ Cartoon Mouse ครับโอ้อะไรครับนี่ แล้ว Cartoon Mouse นะครับปกติรวมร่างแกจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับโอ้แต่รอบนี้นะครับไปรวมกับ Imposter นะครับกลายเป็นหัวหลุดออกมาอย่างนี้เลยนะฮะและลำตัวก็ดูจะบิดเบี้ยวไปด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่นะฮะ แล้วเอา Mouse Killer ตามเข้าไปครับโอ้โหก็กลายเป็นมีรากงอกขึ้นมาอีกนะครับที่ด้านบนนะฮะ อ้าวเดี๋ยวนะฮะโอ้โหส่วนมือครับ ส่วนมือของ Cartoon Mouse Killer นะครับโอ้โหไปยืนอยู่ไปยืดออกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับโอ้นี่ฮะกำลังโบกไม้โบกมือไปแบบนี้นะฮะ ตามมาด้วยคุณฮัชนะครับคุณฮัชเรานะฮะรอบนี้จะหัดเฮ้ยอะไรครับเนี่ย อ้าวเกิดอะไรขึ้น โอ้ no ไปไหนแล้ว หายไปแล้ว เอาละครับโอ้โห เอาคุณฮัชไปใส่ทีนะครับถึงจะหายไปเลยเหรอครับเนี่ย อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าคุณ Imposter เราที่ชอบ warp ไป warp มานะครับทำให้หาตัวไม่เจอนะครับอ่ะนี่ครับเมื่อกี้รวมให้เป็นแบบเมื่อกี้ก่อนนะครับลักษณะแบบนี้เลยนะฮะต่อไปครับตามด้วย House Head กับ Living Building นะครับ โอ้นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับไปค่อมอยู่ด้านบนเช่นเคยนะครับ อ่ะนะครับและนี่นะครับก็เป็นรูปภาพครอบครัวนะครับรูปที่4นะครับของThe Imposter เป็นตัวหลักนั่นเองนะครับผม สุดท้ายนะครับลองให้ House Head นะครับเป็นตัวหลักบ้างนะครับอ่ะ House Head นะครับไปครับโอ้พี่กล้วยเราครับโอ้ยพี่กล้วยโอ้ยอะไรครับนี่ โอ้ พี่กล้วยเรากลายเป็นลักษณะอะไรแบบนั้นไปแล้วครับโอ้ยยังไงครับนี่ โอ้หน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวกว่าเลยอีกนะครับพี่กล้วยเราเนี่ยฮะโอ้แล้วดูยืดแข้งยืดขาแบบนี้เลยนะครับโอ้เป็นกบย่างกันเลยทีเดียวนะครับ โอ้นี่นะฮะแล้วกลายเป็นว่าลิ้นนะครับไปทะลุออกมาที่ด้านบนแบบนี้นะครับ อ่ะนะครับตามไปด้วย Cartoon Mouse ครับโอ้ Cartoon Mouse นี่แกจะไปอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับอาศัยร่มเงาของ House Head นะครับเพราะว่าแดดร้อนนะฮะMouse Killer ก็เช่นกันนะครับ คุณฮัชล่ะครับคุณฮัช อ้าว คุณฮัชหายไปไหนครับ คุณฮัชหายไปอีกแล้วนะครับ คุณฮัชนี่เวลารวมเนี่ยแกชอบหายไปอยู่เรื่อยเลยนะฮะ รอบนี้นะครับก็หาไม่เจอเช่นเคยนะครับสำหรับคุณฮัชเนี่ยนะครับ สุดท้ายครับคุณ Imposter ครับ โอ้นี่ครับไปอาศัยหลบใต้ร่มเงาของ House Head เช่นกันนะครับ นี่ฮะโอ้โหแต่ที่โดดเด่นเลยนะครับต้องยกให้กับพี่กล้วย Banana Eater เราเนี่ยนะครับโอ้ยนี่ครับกลายเป็นไป หรือว่าถูก House Head กลืนกินไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ส่วนถ้าเป็นเจ้า Living Building นะครับโอ้โหก็ดูน่าจะคล้ายกับ ทางด้านHouse Head นะครับนี่ครับเพราะว่าโครงสร้างมันเหมือนกันนะครับต่างกันแค่ส่วนหัวนั่นเองนะครับแต่เวอร์ชันนี้นะครับเราจะอดเห็นพี่กล้วยในเวอร์ชั่นแบบบิดเบี้ยวแบบเมื่อกี้นะฮะ ก็เรียกว่าเป็นแบบ House Head นี่น่าจะฮากว่านะครับ เอาละครับน้องๆครับแม่เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปการรวมร่างตัวละคร Trevor Henderson OC นะครับโอ้โหนะฮะโดยเอาแต่ละตัวนะครับมาเป็นร่างหลักนะครับแล้วก็ลองรวมร่างไปรวมร่างมานะครับโอ้โหแล้วดูพี่กล้วยเราด้านนู้นนะครับโอ้โห ทำไมหน้าตากลายเป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับเนี่ยอ่ะนะครับแม่แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดน้องๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ให้พี่สมบอยด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ติดตามช่องสมบอยนะครับกดติดตามที่ด้านบนนี้ได้เลยและสำหรับวันนี้นะครับก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะครับพี่สมบอยขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมตามดูกันด้วยนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ